สวัสดีชาวราศีกรกฎในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรฟังกันดูค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ เริ่มต้นปีมาก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะ ปีนี้ค่ะ ปีนี้จะเป็นปีที่มีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยปวดหัวในเรื่องของการทำงานกับคนหมู่มากนะคะ คนที่ทำงานกันเป็นทีมเป็นหมู่คณะนะคะ ค่อนข้างจะมีปัญหานิดหนึ่งนะคะ ดูแล้วเนี่ยนะคะ มันจะมีความขัดแย้งเกี่ยวกับคนในองค์กร คนที่ทำงานได้ เรื่องของลูกหลงนะคะ เวลาเราไปทำงานกับคนหมู่มาก บางทีมันจะมีความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจทำงานคนเดียว ส่วนตัวคนเดียวค่ะ ชาวราศีกรกฎถือว่าผ่าน การงานผ่านไปได้ด้วยดีมาก เฉพาะคนที่ทำในส่วนของธุรกิจส่วนตัวนะคะ เจ้าของธุรกิจอันนี้ดี ทำแบบไม่มีหุ้นส่วนคือดีมาก ปีนี้บางคนมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าเติบโตขยายธุรกิจ ฉลองเปิดสาขาใหม่นะคะ หรือว่าบางคนจากที่กิจการขนาดเล็กก็จะเริ่มโตขึ้น เติบโตขึ้นอีกก้าวหนึ่ง ก้าวแบบสเต็ปที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มีความสุขมากและกำไรดีงามมาก แต่ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการงานเนี่ย มันเติบโตได้ในระยะเวลาเพียงสั้นๆ เป็น step ที่ค่อยๆโต แต่ว่าสั้นๆ ปีเดียว รีบโกย รีบโกยเลยนะคะ ใครที่อยากจะทำอะไรในปีนี้ค่ะ รวมถึงบางคนชาวกรกฎมีเกณฑ์ศึกษาต่อต่างถิ่นต่างแดน ไปแล้วดีไหมไปแล้วดีมากเช่นเดียวกัน แต่ว่าบางคนไปแล้วอาจจะไม่ได้เรียนอย่างเดียว ไม่ได้ไปศึกษาอย่างเดียว อาจจะต้องมีมีจ็อบมีทำงานควบคู่กันไปด้วย แบบนี้ก็จะโอเคนะคะ ในเรื่องการเงินวางแผนการเงินเก่งมาก ไม่มีคำว่าเงินขาดมือ ใช้เงินทุกกระเบียดนิ้ว ใช้เงินเป็น step รอบคอบละเอียดถี่ถ้วน ไม่มีปัญหาการเงินเลยนะคะ วางแผนตัวเองมาอย่างดี ชัดเจนกับอะไรที่เป็นประโยชน์ อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ ค่อนข้างดีมากสำหรับชาวกรกฎ ส่วนในเรื่องเพื่อนฝูงก็ช่วงนี้ก็ห่างจากเพื่อนฝูงนะคะ แต่บางคนมีเพื่อนฝูงมีกัลยาณมิตรเป็นหมอดู <laughs> บางคนชาวราศีกรกฎมีกัลยาณมิตรเป็นครูบาอาจารย์นะคะ ปีนี้ก็จะค่อนข้างมูหน่อยนะเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะคะอาจจะเลยอย่างนี้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพค่ะ แข็งแรงดีไม่มีปัญหาเลยนะคะ ความรักนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มีคนเข้ามามากมายเลย อยู่ในช่วงของการตัดสินใจจะคบใครหรือไม่คบใครดี อยู่ในช่วงที่โอกาสก็เหมือนไอติมไม่ชิมก็ละลาย ถ้าคนโสดอยากคุยกับใครรีบคุยเลยค่ะ โอกาสมาถึงแล้วนะคะ ส่วนคนมีแฟนแล้วอาจจะต้องระวังความอ่อนไหวทางด้านจิตใจนะคะ ระวังว่าตัวเองจะแอบไปรักคนมีเจ้าของ หรือว่าอาจจะต้องระวังเรามีเจ้าเรามีแฟนอยู่แล้ว แต่ว่าก็ชอบคนอื่นๆด้วย มีความเจ้าชู้กุ้มกิ่มเกิด เหมือนกับว่ามันเครียดเรื่องงาน แต่พอแบบมันก็อยากสดชื่นเรื่องความรักนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ชาวราศีกรกฎค่ะ แล้วก็ในตำแหน่งอรินะคะ อาจจะต้องระวังความเครียดวิตกกังวลหรือว่าไมเกรนนิดนึง แม้สุขภาพร่างกายจะดูแข็งแรง แต่ว่าอาจจะต้องระวังปัญหาความเครียดนิดๆหน่อยๆนะคะ ยังไงก็ถือว่าเป็นปีที่โอเคนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในครึ่งปีแรกค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ